มาดูอินโทรนี้ครับอยู่ใน key C เริ่มต้นสาย3ช่องที่5อีก2ครั้ง ทำ on มา7 2ช่องที่5ลงมาสาย1ช่องที่8มาสาย2ช่องที่8ดัน1เสียง คลายลงมาขึ้นมาสาย3ช่องที่5 4ช่องที่5ครั้ง ลงมาสาย2ช่องที่6สไลด์มา8ขึ้นมาสาย3ช่องที่5 4 5ลงมาสาย2ช่องที่5สไลด์มา6อีกซ้ำหนึ่งครั้งช่องที่6ช่องที่5ดันขึ้นเสียง คลายลงมา สาย3ช่องที่5ทำออนมา7แล้วก็สไลด์ขึ้นเสียง7 8 7นะฮะ สายช่องที่5ครับ เป็นต้นโซโล่กลางครับ เริ่มคล้ายๆเหมือนตอนอินโทรสาย3ช่องที่5ที่2ครั้ง ทำออนมา7 2ช่องที่5ลงมาสาย1ช่องที่8มาดันสาย2ช่องที่8 1เสียง คลายลงมาขยับมาช่องที่10 12ดัน ขึ้นเสียง แล้วก็ ดัน1ครั้ง คลายลงมา สาย3ช่องที่13ลงมาสาย2ช่องที่13 15ดัน1เสียง ดี1ครั้งแล้วก็ดัน ดี1ครั้งคลายลงมา15ก็ดี1ครั้งดัน1เสียงครับ คลายลงมา13จากนั้นขึ้นมาสาย3ช่องที่12 2ช่องที่13 15ดัน1เสียง คลายลงมา13 15ถอยมาช่องที่12